เสียงหวานเจี๊ยบ <laughs> เวฟ125อาการนี้เปลี่ยนก้านกันแล้วมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับก้านเดิม พวกเวฟพวกนี้ว่าต้องทำตรงไหนกันพลาดนะมารื้อกันก่อน <laughs> รื้อหมดขั้นตอนแรกเราต้องหาอุปกรณ์มาแยกลูกปืนซ้ายขวาออกอันนี้ก็ต้องขอบคุณโรงกลึงมงคลหรือช่างมงคลศรีสุขนะครับนี่ ไปได้ไอเดียมาไม่ต้องใช้น็อตนะเห็นไหม นี่เอาเหล็กแหนบมาเจียวแต่ว่า ถ้าเราไม่เชื่อมเป็นฉากแบบเนี้ย พออัดปุ๊บมันพลิกเขาก็เลยใช้น็อตแต่อันนี้เดี๋ยวมาดูว่าไม่ต้องมีน็อตแล้วมันจะอัดออกไหมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ตั้งแล้วก็สับได้เลย เห็นไหมไม่ต้องขันน็อตเหมือนของเขาก็ได้เอาสไตล์มง จังหวะที่ดันเอาเฟืองออกด้วยแล้วก็เปลี่ยนอันหนึ่งที่มันเล็กกว่า ออกมาแล้ว ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งก็สับเหมือนเดิม นะ มันก็ออกง่าย ฝั่งนี้ไม่มีเฟืองก็อัดกับอันนี้ออกได้เลย เรียบร้อย สลักเราก็หาแบบเนี้ยว้าวเข้าให้มัน ลงรอยกับข้อเหวี่ยง เพื่อจะอัดสลักออก ร่วงฉาเลยนะครับร่วงฉาแตกหมดเลยครับผม เรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยที่มันดังหนักเพราะอะไร ไปเสียเยอะเลยความสะอาดกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะอัดเข้ามาดูว่ามีเทคนิคอะไรเล็กน้อยที่จะ บอกสำหรับก้านแท้มันจะมีต้องระมัดระวังอยู่จุดหนึ่ง อันนี้ก็ตามงก็บอกมาเช่นกันเนี่ยดู คือสลักอ่ะมันจะเป็นเหลี่ยมเลยถ้าอัดเอียงนิดเดียวกินเนื้อ ฉะนั้นเราแก้ปัญหาโดยการสลบเฉือนเนื้อนิดนึงมาดูฝั่งนี้มา อันนี้เราตั้งองศาอยู่ที่8องศาเนาะแล้วก็เฉียวๆนิดนึง มาดูฝั่งนี้ก็ได้ สลบขอบนิดเดียวเนาะ กันพลาด ทั้งสองฝั่งเลย โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ทำการล้างเรียบร้อยนะ ล้างเป่าในรูด้วยว่ามันตันมันอะไรไหม แล้วก็ดูในรูนี่ ว่ามันไหลออกอีกฝั่งไหมเห็นไหมเล็งรูให้ตรงกันด้วยนะ กดไปนิดนึงก่อนนะดู ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เมื่ออัดสลักไปเสร็จแล้วก็ ใส่ตัว ลูกปืนได้เลย โดยส่วนตัวนะผมจะเอาที่เป็นรหัสเนี่ย ไว้ฝั่งคลัตช์เพราะเห็นเดิมๆมามันก็อยู่ฝั่งคลัตช์ ผิดถูกก็คอมเมนต์มาได้ <laughs> มือใหม่นะมือใหม่หัดอัด นี่ก็จะใช้อีก ข้างหนึ่ง เพื่อ อัดเข้าไป แบบนี้ ฝั่งนี้นะเรา เครื่องมือตัวนี้ ก็แบบนี้ไว้ทำอะไรไว้ล็อกนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ แต่สำหรับคนที่เขาชำนาญแล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ ไม่ผิดไม่ถูก ก็ล็อกเข้าไป ก็ฝั่งที่ก้านมาแล้วเอามาประกบปุ๊บ มันก็จะอยู่แนวเดียวกันนะ อัดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ เช็คดูก่อนเพื่อความชัวร์ แล้วก็เช็คความห่างของข้อนะ มันห่างอยู่ 40.2 ดูใกล้ๆนะ ความกว้างเนี้ยให้เหลือ 40.2 นะถ้าเหลือ 40 อ่ะ เคยเร่งๆแล้วมันแงบถ้าเกินจาก 40.2 มันก็ระยะ นี่มันก็กว้างไปนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน ตั้งยากไหม <laughs> เราก็ตั้งให้พอประมาณแล้วเดี๋ยว อัดลูกปืนใส่เข้าไปเลยแล้วก็ตั้งอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเค แล้วก็ทำการใส่ ลูกปืน ข้างข้อต้องมีอะไรสอดนะตัวเสียบเพื่อไม่ให้มันบิดอ่ะ เนี่ย ทีนี้ฝั่งเนี้ย มันต้องเล็งเฟืองกับ ร่องริมด้วย เวลาใส่ เรียบร้อยแล้วก็มาตั้ง ศูนย์กันอีกทีนึง หลังจากตั้งไปตั้งมามาดูเข็มกันหน่อยมาดู นี่เข็มก็อยู่ประมาณนี้นะ พอได้ไหม เดี๋ยวจะหาว่านี่ เดี๋ยวหาว่าเข็มตายอะไรเงี้ย <laughs> ได้อยู่แต่ไม่ทุกอันนะถ้าบางอันมันมารูเละแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ขนาดนี้หรอก โอเค เรียบร้อยเอามาฝากเป็นทริคเล็กๆถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไปอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ